สวัสดีครับจิ๊บ Mi Sukh Dang Ci ครับ ตอนนี้นี่เราอยู่กันที่ถนนพระราม 9นะครับ ก่อนหน้านี้คลิปนี้ก็คือผมอยากจะกินข้าวหมกไก่เนาะ ที่หน้ารามครับ แต่ว่าร้านก็ปิดฮะและพอดีเนี่ยตอนนี้ผมก็วิ่งผ่านในร่างของเส้นพระราม 9ผมก็มาเลยกินร้านไก่ย่างจีระพันธ์ฮะผ่านมาว่าจะกินหลายทีแล้วครับไปดูร้านเขาอยู่ถนนพระราม 9เนาะ เดี๋ยวให้ดู นี่ ถนนพระราม 9นะวิ่งมาปึ๊บ นี่ร้านนี่แหละครับ ไก่ย่าง จีระพันธ์นะครับ มีอาหารกินหลากหลายมากเลย แต่ผมเคยมากินหลายรอบแล้วเอ้ยไม่หลายรอบดิเคยมากินอยู่เป็นข้าว หมกไก่ไปเดี๋ยวเราไปร้านกัน ที่นี่เขามีไก่ย่างด้วย นี่ดีมัตตบะ ไก่ย่างตัวเบ้อเร่อเลย ให้ดูนี่ ไก่ย่าง มัตตบะก็มี หลากหลายเลยแล้วก็มีไก่ย่างด้วย นี่ ไก่ย่าง ทากะทิด้วย พี่เขายิ้มแบบว่าเดี๋ยวจะสั่งแล้วป่ะ <laughs> นี่น่ากินมากเลยเดี๋ยวเราไปรอที่โต๊ะแล้วเขาก็มี กับข้าวหลายอย่างเลยเนาะ มีข้าวหมก มีข้าวหมกไก่หมกเนื้อหมกแพะ นะ ส้มตำก็มี นี่เพื่อนดู ส้มตำ แล้วก็ข้าวเหนียว มะม่วงก็มี โอ้หลากหลาย เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันเขาก็มีห้องแอร์นะ เดินเข้าไปแล้วก็ยืนข้างในอยู่ มีห้องนั่งสบายๆ ดีครับ เราไปนั่ง หาเหลี่ยมนั่งก่อน เหลี่ยมนั่งตรงไหนดี เหลี่ยมนั่งตรงนู้นดีกว่า หลังแอร์ นี่ ร้านกว้างอยู่ เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวดูเมนูก่อน ก็เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันเนาะก็ดูจากเมนูแล้วฮะเมนูเขาก็มีให้เลือกหลายอย่างเลยแต่หลักๆเนี่ยผมว่าผมจะกิน ข้าวหมกไก่แล้วก็ไก่ย่างที่นี่เขาขึ้นชื่อมากเลย ไก่ย่างจีระพันธ์เนาะ ก็มีข้าวหมกไก่ แล้วก็ ไก่ย่างครึ่งตัวแล้วก็ ซุปหางวัวนะครับ ช็อตเด็ดช็อตเด็ดเพราะผมอยากกินข้าวหมกไก่มากและอยากกินไก่ย่างด้วย เดี๋ยวสั่งอาหารนะครับ ก็มาที่นี่ก็เขียนให้เขานะครับ ก็คือข้าว หมกไก่ แล้วก็ไก่ย่างครึ่งตัว เดี๋ยวกินไม่หมดก็เอากลับบ้าน แล้วก็ซุป หางงัว หนึ่ง แล้วก็ น้ำมีเป๊ปซี่ไหมฮะ เอาน้ำ เป๊ปซี่หนึ่งครับ พี่มีข้าวหมกไก่และไก่ย่างครึ่งตัวซุปหางงัวแล้วก็เป๊ปซี่ขวดหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเรามารอกันครับ ก็เพื่อนๆนะถ้าเกิดผ่านมาแถวนี้นะ ร้านไก่ย่างจีระพันธ์เนี่ยเขามีอย่างที่ถ่ายให้ดูอ่ะมันมีอาหารหลากหลายให้กินมากเลยนะครับส้มตำก็มีไก่ย่างก็มีมัตตบะก็มีอุ้ยของกินเยอะนะครับโรตีมีหมดเลยมีให้เพื่อนหลากเลือกกินได้หลากหลายเนาะใครผ่านมาเส้นพระราม 9นะครับตรงแยกพระราม 9นะครับสังเกตนะฮะวิ่งมาซ้ายมือเห็นโฮมโปรนะครับนะฮะ ก่อนถึงเดอะไนน์ครับร้านจีระพันธ์เนี่ยออกซ้ายไว้เขาเป็นร้านเห็นป้ายใหญ่ๆเลยตามที่ผมชี้นะครับ หิวแล้ว วันนี้ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรารอซัดข้าวหมกไก่นะครับกับไก่ย่างเด็ดๆหิวมากเดี๋ยวมากินมาพร้อมกันนะครับเดี๋ยวรอของมาก่อนนะครับเพื่อนๆผมจะบอกว่า อาหารมาแล้วนะ เยอะมากเดี๋ยวถ่ายให้ดู ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า นี่เริ่มจาก <laughs> ดูตายจะกินหมดไหมเนี่ยโอ้ นี่ครับก็อย่างแรกเลยข้าวหมกไก่ นี่ข้าวหมกไก่ หน้าข้าวหมกไก่ น่ากินมาก ข้าวก็มีหลายสีนะดูข้าวดิมีสีเหลือง มีสีส้มน่ากินว่ะ น้ำจิ้มนะครับ นี่ แล้วก็ไก่ย่าง มีน้ำจิ้มให้สองน้ำจิ้มด้วยครึ่งตัว น่ากินมากเลยอ่ะน่ากินน่ากินน่ากินอ่ะ นี่แล้วก็มาซุปหางงัวเข้ามาเป็นหม้อเลยเพื่อน มาเป็นหม้อฮะมาเป็นหม้อ ดูดิเดี๋ยวผมขออนุญาตตักดูนะ ดูให้เพื่อนดูดิเนี่ยซุปหางงัว น่ากินไหม น้ำลายไหลกันดิน้ำลายไหลกันสิ ขอบอกน่ากินมากนี่กินคนเดียวนะ อย่างแรกนะ เรามากินข้าวหมกไก่กันก่อน น้ำจิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็เอาไก่ <laughs> ไก่น่ากินว่ะ ดูดิเขาก็มีพวกอะไรนะ หอมเจียว แต่ผมก็ใส่ก่อนนะโรยน้ำจิ้มก่อน <laughs> ตามสูตรนะ เดี๋ยวกินอย่างนี้อย่างหน่อยให้เพื่อนดูดีกว่า นี่ แล้วเข้าปากเข้าปากต้องกว้างๆ ข้าวมันแห้งมาก พอกินเข้าไปนะ มันมีกลิ่นของหอม อีกคำอีกคำ ดูดิไข่ชิ้นเบ้อเร่อเลย แล้วตักนะ มาใส่ปาก อร่อยมาก แต่ก็ จะกินซุปหางวัวกันต่อ เอาว่ารสชาติมันเป็นยังไง ซุปหางวัว เดี๋ยวให้ดู ซุปหางวัวช้อนกลางผมไม่ใช้แล้ว ใช้ช้อนนี่นะ บ้านๆนะ ปึ๊บ ชิมก่อน เปรี้ยว โอ้อร่อยอร่อยอร่อยเปรี้ยวให้ดูต่อ ผมก็จะเอา ทั้งหางเขาก็มีหางนะโอ้โหดูดิ130 บาท ให้เยอะโคตรมีพงมีพริก หางมันก็จะเป็นดุ้นๆอย่างเงี้ย แต่ผมกินหางไว้ก่อนนี่ ใส่ปาก นี่ให้ดู เพื่อนๆมันนุ่มมาก รสเด็ดนะ นี่แล้วก็เดี๋ยวให้ดู นี่เนี่ย ผมก็เลยตักดูเลยเดี๋ยวให้ดู นี่เป็นคอลลาเจนเลยนะคอลลาเจนเลยนะ นี่คอลลาเจนเลยนะเดี๋ยวใส่ปาก เดี๋ยวใส่ปาก เดี๋ยวดูตอนกินนะ นี่ฮะ นุ่มมากเลยเพื่อน กินข้าวหมกไก่นะ อร่อยมาก แล้วก็เดี๋ยว มากินไก่กันมากินไก่ต่อนะครับ ไก่ นี่ดูไก่ ไก่นะ ปึ๊บ เดี๋ยวเรามากินไก่กัน กินไก่ต้องใช้มือ ดูดิไก่นี่เนื้อก็นุ่มมากเลย ครึ่งตัวนะครึ่งตัว นี่เอาน้ำจิ้มเขาเรียกน้ำจิ้มไก่อะสีแดงอะ จิ้มก่อน ใช้มือนะ เพื่อน มันหอมอ่ะ หอมว่ะ หอม นะ ไก่มันนุ่มมาก หอม อร่อยนะ น้ำจิ้มนะ ส่วนน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้ม ให้มาสองน้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มนี้ก็จะเป็นเหมือนน้ำจิ้มแจ่วป่ะไม่รู้ เราเป็นชมกับ ใช้มือ ใช้มือ เนี่ยจิ้ม แล้วเข้าปาก โคตรนุ่ม นุ่มมาก แต่ จริงๆแล้ว ผมชอบ น้ำจิ้มไก่แดงมากกว่า ดูดิเนื้อเขานุ่มมากเลยอันนี้กินน่องกับน่อง ข้าวหมกไก่ไม่สนละ สนไก่ละ ไก่มันนุ่มมากอ่ะ ดูดิ ใช้มือกิน น่อง จิ้มแม่งน่องอ่ะ น้ำจิ้มอร่อย อร่อยมาก เพื่อนๆมาต้องสั่งนะไก่ย่างครึ่งตัว100 กว่าบาทเอง เนื้อดีมาก ส่วนเขาต้องบอกเลยว่า ไก่ย่างจีระพันธ์ สุดยอด เนี่ยก็ เนี่ยแต่ผมกินต่อที่เหลือเนี่ยก็เพื่อนๆนะแวะมานะที่ แถว ถนนเส้นพระราม 9เนาะ ร้านมาร้านไก่ย่างจีระพันธ์เนาะพระราม 9นะครับ หรือเขามีแค่สาขาเดียว เพื่อนผ่านมาเขาแวะมากินนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเปิดถึงกี่โมงนะน่าจะช่วงเย็นอยู่นะครับ ถ้าไงเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวกินก่อนนะก่อนที่จะกินต่อฝากเพื่อนนิดนึง อาจจะไม่สุภาพนะกินไปพูดไปก็ ฝากเพื่อนๆนะที่ติดตามอยู่นะครับตอนนี้ผมก็มีหลาย EP เลยเนาะเพิ่งทำช่องมาได้เดือนนึงนะครับแต่ตอนนี้ก็ไป 19-18 EP แล้ว อยากฝากเพื่อนๆนะครับคนที่เข้ามาดูนะผมชื่อจิ๊บนะ ช่องมีสุขดังใจนะครับก็อยากให้เพื่อนๆติดตามกันเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะยังไงรบกวนเพื่อนๆหน่อยนะครับวันนี้ผมขอกินต่อเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้วกินต่ออย่าพึ่งนะยังไม่ได้ไป เพิ่มเติมผมกินอิ่มแล้วแต่เมื่อกี้ก็เลยบอกว่านี่ครับ ทั้งหมดนะ ที่บอกเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ผมสั่งไก่เขาเรียกไก่ย่างที่เดินมาตอนเมื่อกี้ที่ก่อนเข้าร้านอ่ะ4ไม้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นี่ฮะ นี่ไก่ย่าง4ไม้ไม้15 บาทเขาเรียกว่าไก่เนื้อทองผมถามเขาแล้วมันออกหวานๆแต่ว่ายังไม่ได้ไปชิมเนาะ ที่บอกแล้วก็นี่ ที่สั่งตอนเมื่อกี้กินไม่หมดฮะ นี่ เดี๋ยวคงต้องเอากลับบ้านนะครับซุปหางงัวข้าวหมกนะครับแล้วก็ไก่ กินไม่หมดนะฮะนี่สั่งกันไปไก่อีก4ไม้นะครับ เพื่อนๆทายซิว่าค่าเสียหายเท่าไหร่ครับ ค่าเสียหายทั้งหมดนะฮะ อยากรู้สิอยากรู้สิค่าเสียหายทั้งหมด นี่จะให้ดูเท่าไหร่402 บาทเอง402 บาทถูกมากเลยเนาะ ถูกมากเลยยังไงแวะมากินนะครับไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย